สวัสดีค่ะ พบกับทัพไทยทูเดย์กองบัญชาการกองทัพไทยโดยโรงเรียนเตรียมทหารสถาบันวิชาการป้องกันประเทศ จัดกิจกรรมเปิดบ้านจักรดาวหรือ Open House ครั้งที่ 1 ประจำปีการศึกษา 2567 โดยในวันนี้ค่ะพันจ่าอากาศเอกชวลิตนะคะ พิธีกรภาคสนามของเราจะพาไปชมกิจกรรมกันค่ะ
oneteamtubthai วันนี้ครับโทนี่อยู่ที่โรงเรียนเตรียมทหารสถาบันวิชาการป้องกันประเทศกองบัญชาการกองทัพไทยที่จังหวัดนครนายกครับกับกิจกรรม Open House เปิดบ้านจักรดาวครับ ซึ่งมีกิจกรรมต่างๆ มากมายที่ถูกจัดขึ้นเพื่อให้น้องๆ ได้มีโอกาสได้ศึกษา และได้รับการเรียนการสอนจากอาจารย์ และพี่ๆ นักเรียนโรงเรียนเตรียมทหาร ได้มาแชร์ประสบการณ์ และให้ความรู้กับน้องๆ ซึ่งกิจกรรมในวันนี้มีการแนะแนวในด้านการศึกษา ด้านกีฬา และกิจกรรมกลางแจ้ง เพื่อให้น้องๆ ได้เข้าถึงวัตถุประสงค์ และการเตรียมความพร้อมทางการศึกษา งาน Open House เป็นโอกาสที่ดีที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆ ที่มีความฝันที่อยากจะเข้ารับการศึกษาในโรงเรียนเตรียมทหาร ให้มีความเชื่อมั่น และความกระตือรือร้นที่จะประสบความสำเร็จในอนาคต
ขอบคุณ พี่ๆคุณครูนะครับ ที่มาสร้างแรงบันดาลใจให้ผมในวันนี้นะครับ กับความรู้มากมายครับผม ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเจอกันปีหน้าครับผม ขอบคุณครับ